มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยอดกฐินไอ้ไข่วัดเจดีย์ เยอะจนเจ้าอาวาสยังตกใจค่ะ หลังประเพณีออกพรรษาในแต่ละปีนะคะ แน่นอนว่าจะมีประเพณีการทอดกฐินนะคะ ซึ่งจัดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนะคะ เรามักจะเห็นภาพการทำบุญทอดกฐินผ่านตามมาบ้างแล้ว และที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น ก็ได้มีการจัดงานดังกล่าวขึ้น โดยปีนี้นะคะ ยอดกฐินเกือบ ห้าสิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทำเอาเจ้าอาวาสถึงกับตกใจ โดยทาง เฟซบุ๊ก มนรักลูกทุ่งมิวสิกได้เผยภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ทอดกฐินวัดไอ้ไข่ได้ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านบาท เจ้าอาวาสตกใจ เพราะได้มากเกินคาดค่ะ ยอดกฐินปีนี้นะคะ กองปึกใหญ่ๆค่ะ เยอะมากจนเจ้าอาวาสเองตกใจค่ะ ทั้งนี้ทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ